มากนะคะเพื่อนๆแล้วแต่ละบ้านชอบนะคะ รสชาติแบบไหนก็ใส่ไปเลยค่ะ แล้วแต่บางบ้านก็อาจจะทานจืดบางอันก็จะเข้มข้นเนาะ อันนี้คือน้ำเดือดแล้วนะคะ ก็ใส่นี่ค่ะ นี่คือไข่ปลานะคะ ใส่ไข่ปลาลงไปเลย ก็รอให้เขาสุกก่อนแล้วก็ใส่ผักแค่นั้นเองค่ะง่ายๆค่ะเพื่อนๆเมนูนี้ไม่ใส่น้ำปลาร้านะคะทุกคนใส่แค่น้ำปลานะคะ ไม่ใส่น้ำปลาร้านะคะเพื่อนๆนี่ไม่ใส่น้ำปลาร้านะคะถ้าไม่ได้ใช้แกงอันนี้คือต้มนะคะทุกคนซดน้ำนะคะ ไม่ใส่น้ำปลาร้านะคะเพื่อนๆนี่ไม่ใส่น้ำปลาร้านะคะถ้าไม่ได้ใช้แกงอันนี้คือต้มนะคะทุกคนซดน้ำนะคะเลย เอาลงไปเราไม่คนนะคะเพื่อนๆจะไม่คนนะคะถ้างั้นคือจะคาวค่ะ ไม่คนนะคะยี่เติมแล้วนะคะ อร่อยค่ะเพื่อนๆน้ำก็เดือดแล้วก็ใส่ ค่ะ น้ำเดือดแล้วเรา สวัสดีเพื่อนๆวันนี้ต้มยำไข่ปลานะคะ ต้มยำไข่ปลานะ ค่ะก็จะโยกเยก <coughs> ของแท้เลย <coughs> แต่ยี่จะใส่พริกด้วยนะคะทุกคน ต้มยำนะคะแต่ใส่พริกนะคะจะใส่พริกค่ะแล้วแต่บางบ้านนะคะ สูตรแต่ละบ้านนะคะเพื่อนๆแต่ยี่จะใส่พริกด้วยนะคะทุกคน ต้มยำนะคะแต่ใส่พริกนะคะจะใส่พริกค่ะแล้วแต่บางบ้านนะคะ สูตรแต่ละบ้านนะคะเพื่อนๆใส่พริกลงไปค่ะ ก็เลย เอาลงไปเราไม่คนนะคะเพื่อนๆจะไม่คนนะคะถ้างั้นคือจะคาวค่ะ ไม่คนนะคะยี่เติมแล้วนะคะ ไว้แล้วค่ะ อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จน้ำก็เดือดแล้วก็ใส่ ค่ะ น้ำเดือดแล้วเรา สวัสดีเพื่อนๆวันนี้ต้มยำไข่ปลานะคะ ต้มยำไข่ปลานะ ค่ะก็จะโยกเยก อร่อยค่ะเพื่อนๆแต่ยี่จะใส่พริกด้วยนะคะทุกคน ต้มยำนะคะแต่ใส่พริกนะคะจะใส่พริกค่ะแล้วแต่บางบ้านนะคะ สูตรแต่ละบ้านนะคะเพื่อนๆไว้แล้วค่ะ อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จ <coughs> ของแท้เลย <coughs> ก็ใส่นี่ค่ะ นี่คือไข่ปลานะคะใส่ไข่ปลาลงไปเลย ก็พอแล้วยี่ก็จะใส่ อันนี้คือนี่ค่ะอันนี้หอมหัวใหญ่นะคะเพื่อนๆ ใส่หอมหัวใหญ่ลงไปเลย อันนี้คือน้ำเดือดแล้วนะคะ ก็ใส่นี่ค่ะ นี่คือไข่ปลานะคะใส่ไข่ปลาลงไปเลย อันนี้คือน้ำเดือดแล้วนะคะ อร่อยค่ะเพื่อนๆ <coughs> ของแท้เลย <coughs> อันนี้ก็น้ำปลาใส่น้ำปลาลงไปนิดนึง พอก่อนค่ะแล้วค่อยชิมก่อนนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไง นะคะ หอมหัวใหญ่นะคะ เรียบร้อย แล้วเราก็ใส่นี่ก็คือผักลงไปเลยนะคะ มีกะเพราด้วยนะคะเพื่อนๆใส่กะเพราใส่ผักชีฝรั่งนะคะ อันนี้ก็คือเรียบร้อยน้ำก็เดือดเราก็ใส่ ค่ะ น้ำเดือดแล้วเราก็รอให้เขาสุกก่อนแล้วก็ใส่ผักแค่นั้นเองค่ะง่ายๆค่ะเพื่อนๆเมนูนี้ไม่ใส่น้ำปลาร้านะคะทุกคนใส่แค่น้ำปลานะคะ <coughs> ของแท้เลย <coughs> นะคะ หอมหัวใหญ่นะคะ เรียบร้อย นะคะ อันนี้คือน้ำเดือดแล้วนะคะ น้ำก็เดือดเราก็ใส่ ค่ะ น้ำเดือดแล้วเรา สวัสดีเพื่อนๆวันนี้ต้มยำไข่ปลานะคะ ต้มยำไข่ปลานะ ค่ะ ก็จะโยกเยกก็รอให้เขาสุกก่อนแล้วก็ใส่ผักแค่นั้นเองค่ะง่ายๆค่ะเพื่อนๆเมนูนี้ไม่ใส่น้ำปลาร้านะคะทุกคนใส่แค่น้ำปลานะคะ สวัสดีเพื่อนๆวันนี้ต้มยำไข่ปลานะคะ ต้มยำไข่ปลานะ ค่ะ ก็จะโยกเยก นี่ก็จะปรุงรสนะคะเพื่อนๆนี่ก็สุกแล้วเนาะค่ะก็จะใส่ผงนัวนะคะ ใส่น้อยก็อร่อยน้อยนะคะใส่มากก็อร่อย ใส่ตัวน้ำเดือดนะคะ แล้วก็นี่ก็จะใส่เกลือลงไปนะคะ เกลือค่ะใส่เกลือลงไปนิดนึง นัวๆนะคะทุกคน รสชาติ ยกแยกนะคะเพราะว่าทำคนเดียวนะคะ ใส่ตัวน้ำเดือดนะคะ แล้วก็นี่ก็จะใส่เกลือลงไปนะคะ เกลือค่ะใส่เกลือลงไปนิดนึง ไม่ใส่น้ำปลาร้านะคะเพื่อนๆนี่ไม่ใส่น้ำปลาร้านะคะถ้าไม่ได้ใช้แกงอันนี้คือต้มนะคะทุกคนซดน้ำนะคะมากนะคะเพื่อนๆแล้วแต่ละบ้านชอบนะคะรสชาติแบบไหนก็ใส่ไปเลยค่ะ แล้วแต่บางบ้านก็อาจจะทานจืดบางอันก็จะเข้มข้นเนาะ ใส่ตัวน้ำเดือดนะคะ แล้วก็นี่ก็จะใส่เกลือลงไปนะคะ เกลือค่ะใส่เกลือลงไปนิดนึง นิดนึงนะคะอันนี้ก็คือตะไคร้นะคะ ตะไคร้แล้วก็รากผักชีลงไปค่ะน้ำเดือดแล้วเนาะ เราจะใส่ไปตอนน้ำเดือดนะคะเพื่อนๆก็จะไม่ได้คาวเนาะนะคะ ผู้ใหญ่นะคะ เรียบร้อยพริกลงไปค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ สดกันนะ อร่อยค่ะเพื่อนๆ อร่อยค่ะเพื่อนๆแต่ยี่จะใส่พริกด้วยนะคะทุกคน ต้มยำนะคะแต่ใส่พริกนะคะจะใส่พริกค่ะแล้วแต่บางบ้านนะคะ สูตรแต่ละบ้านนะคะเพื่อนๆเลย เอาลงไปเราไม่คนนะคะเพื่อนๆจะไม่คนนะคะถ้างั้นคือจะคาวค่ะ ไม่คนนะคะยี่เติมแล้วนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะ สดกันนะ อร่อยค่ะเพื่อนๆนิดนึงนะคะอันนี้ก็คือตะไคร้นะคะ ตะไคร้แล้วก็รากผักชีลงไปค่ะน้ำเดือดแล้วเนาะ เราจะใส่ไปตอนน้ำเดือดนะคะเพื่อนๆก็จะไม่ได้คาวเนาะ ไม่ใส่น้ำปลาร้านะคะเพื่อนๆนี่ไม่ใส่น้ำปลาร้านะคะถ้าไม่ได้ใช้แกงอันนี้คือต้มนะคะทุกคนซดน้ำนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะ สดกันนะ อร่อยค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็น้ำปลาใส่น้ำปลาลงไปนิดนึง พอก่อนค่ะแล้วค่อยชิมก่อนนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไง นิดนึงนะคะอันนี้ก็คือตะไคร้นะคะ ตะไคร้แล้วก็รากผักชีลงไปค่ะน้ำเดือดแล้วเนาะ เราจะใส่ไปตอนน้ำเดือดนะคะเพื่อนๆก็จะไม่ได้คาวเนาะเรียบร้อยแล้วค่ะ สดกันนะ อร่อยค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็น้ำปลาใส่น้ำปลาลงไปนิดนึง พอก่อนค่ะแล้วค่อยชิมก่อนนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไง เรียบร้อยแล้วค่ะ สดกันนะ อร่อยค่ะเพื่อนๆ ไม่ใส่น้ำปลาร้านะคะเพื่อนๆนี่ไม่ใส่น้ำปลาร้านะคะถ้าไม่ได้ใช้แกงอันนี้คือต้มนะคะทุกคนซดน้ำนะคะ สวัสดีเพื่อนๆวันนี้ต้มยำไข่ปลานะคะ ต้มยำไข่ปลานะ ค่ะก็จะโยกเยก ไม่ใส่น้ำปลาร้านะคะเพื่อนๆนี่ไม่ใส่น้ำปลาร้านะคะถ้าไม่ได้ใช้แกงอันนี้คือต้มนะคะ